กระถิน ถึงกินสตอพักใหญ่ ยามกินมากสตอเถื่อใด ก็คิดใส่มากระถินบ้าน เฮา ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาเบา แต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากลามาเกือบ2 ปี อยู่ลาดธานีเมืองไทย แดดดีกินสตอพักใหญ่ แต่หัวใจห่วงหาบ้านเฮา ลม วอยวอย ใจล่องลอยว่าเว คิดฮอดบ้านเฮาแด่เด คิดเด คิดฮอดผู้บ่าวจากกันงานออกพรรษา สัญญาว่าสิขึ้นบ้านเฮา ไปแนมเบิ่งบุญส่งมาหมองเก่า มองสองเฮานัดกันมันหมาย คำนายสั่งยังดังก้องอยู่อ้อนวอน วอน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 หัวใจเสิงหัวหาอาวรณ์ ยามนอนก็กอดหมอนแค่ไหน บ่เคยลืมมากระถิน ถึงกินสตอพักใหญ่ ยามกินมากสตอเทื่อใด ก็คิดใส่มากระถินบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนหูเบาเอาง่าย สั่งให้รอคงบ่ถึงตายสิไว้ไว้ อย่างนี้ ผู้บ่าวอดใจรออีก2 ปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วเปล่า ปีสิมาถึง พอกันน้อง น้องสิตาวขึ้นถิ่นกะทิน เอาเกี่ยวกันนะเด้อเกี่ยวกันนะเด้อ เอามาเลย เอามาแล้วเนาะนั่นนะ มาไล่น้ำใจเด้อขอบใจหลายๆเด้อ ขอบใจเด้อ คำลายสั่งยังดังก้องอยู่วอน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 หัวใจแสนหอมหาวอน ยามนอนก็กอดหมอนแท้นาย บ่เคยลืมมากะทิน ถึงกินสตอพักใหญ่ ยามกินมากสตอเทื่อใด ก็คิดใส่มากกะทินบ้านเฮา คนอายคน คนหูเบาเอาง่ายสั่งให้รอคงบ่ทันตายสิไว้ไว้ยังเดียวผู้บ่าวอดใจรออีก2 ปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วเปล่า ปีสิมาจึงพอกันน้อง น้องสิตาวขึ้นดิน กะทิน จ้าก็จบลงไปเนาะสำหรับผลงานเพลงกฐินคืนถิ่นเด้
ขอบใจหลายๆเด้อที่หัวมวลซื้อน้ำกันเนาะ
อ ขอบใจหลายๆเพิ่นรู้ว่าเพิ่นให้เกียรติเนาะ
มีแต่ <laughs> เกือบหอบหนึ่งเลยเนาะ
ครับ ทั้งสวยทั้งร้องเพลงดีด้วยเพราะด้วย
เนาะขอบเจอหลายๆเด้อเพิ่นย่องเนาะ เพิ่นอยากฟ้อนอีกจักเพลงเนาะ <laughs> เอาอาจารย์นั่นเอาเพลงอ่ะนะ ฮักบ่าวเมียปลาให้เพิ่นแหน่เด้อ
หักบ่แม่ปลาเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นขึ้นมาแล้วต้องได้เต้นก่อน
บ่แม่ปลาอยู่ไสบ่แม่ปลาอยู่ไส
<laughs>
ขอเสียงหน่อยเด้อ ปู้ไก่ทั้งพุ่นพุ่นเนาะ
ยับเข้ามาเด้อมาเบิ่งน้ำกัน
ชาชา แม่ไอ้ป้าน้องอาสาฮับเอา อย่าเศร้าๆเด้อไอ้คนหล่อ ส่งหอยยิ้มให้น้องก็ บอกไอ้คนหล่ออย่าโศกเศร้าเสียใจ น้องก็เป็นธรรมดา บ่ ได้มาจากสวรรค์ดอกอาย ครบทุกส่วนเรื่องของร่างกายมาหัวใจยังบ่มีไผ สู้ ยันแต่โตน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนั่นนะของอายนั่นนะละแก้มขาวจนพูนเฮ็ดจังได้หากน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันเข้าใจน้องนี่ละบ่าว ได้กับอายน้องเป็นพันยาอย่าเสียเวลาอายจะมาคิดฮอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องบ่ได้น้อยใจ ลูกยิงสายน้องสิขอเลี้ยงซอย ยันแต่ตัวน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนั่นนะของอายนั่นนะละแก้มขาวจนพูดเฮ็ดจังได้หากน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันเข้าใจน้องนี่ละบ่าว ได้กับอายน้องเป็นพันยาอย่าเสียเวลาอายจะมาคิดฮอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องบ่ได้น้อยใจ ลูกยิงสายน้องสิขอเลี้ยงซอย
ฮักบ่าวเมียป้าเนาะ
จ้าก็จะไปน้องฮักบ่มีปะ
ขอบใจเสียงตบมือเนาะ
ขอบใจเด้อที่ให้เกียรติมาฟ้อนนำกันเด้
ขอบใจหลายๆเด้อ
อ
ตอนงามหลายเนาะ
โดยขอบใจเด้อ
สาธุเด้อ
สาธุ โอ้ยเอาติ๊บมาแล้วมาแล้ว โอ้ยขอสินบงามๆก่อนเด้อ
ผ่านไป สองสามผลงานเสียงเพลงเนาะจาก
ขอบใจหลายๆเด้อ
มุกดาวันและกาສິລິພອນเนาะฝากตอนให้
ขอบใจไอ้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะโอ้ย
มีแต่ว่าเฮา
ขอให้กลับไปคืนจัก5,000 ล้านนี่เด้อ 5,000 ล้านบาทเด้
มอบทาง อาจารย์เพิ่น
หลายหลายโพดบอก
อันนี้ให้เนาะ
มันสิติดคุกเว้ย
ขอบใจหลายๆเด้อ โอ้
ท่านใดที่จะมอบรางวัลแก่สาวສິລິພອນเนาะ นะ
เป็นยังเนาะอันนี้
อ้าวยังวันนี้ยังไม่พอคายเนาะเชิญครับเชิญเชิญเชิญเนี่ยมาอีกแล้วครับเดี๋ยวรอสักครู่
เอาพัด
โอ้มื้อนี้ จมให้แม่เพิ่นวังกี้นี่วะหิวเข่าวด้วยวะเพิ่นเอาใหม่ <laughs> เพิ่นเอาใหม่อีหลีขอบใจเด้อ
ไปกินก่อน เนาะ เมื่อกี้นี่ก็ผ่านพ้นไปสองสามผลงานเนาะได้เต้นได้ฟ้อนร่วมกัน ม่วนซื่นโฮแซวกะบัดนี้ก็ให้เพิ่นพักผ่อนก่อนเนาะแล้วก็ฟังพวกเฮาฮ้องเพลงแล้วก็รำให้ฟังเนาะ มีแต่ว่าพวกเฮาขออนุญาตสืบต่อ เนาะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมงาน โฮมฮักเหง้าเผ่าผู้ไทเนาะ ผู้ไทนานาชาติมื้อนี้หลายๆจังหวัดหลายๆท่านได้มีโอกาสมาโฮมกันอยู่หม้องนี้ก็ต้องขอขอบใจหลายๆเนาะที่ว่า ให้พวกเราได้มีโอกาสมาร่วมงานนำเนาะโดยเฉพาะแม่นอีพ่อประเสริฐบุญเฮืองเนาะ ผู้ติดต่อแล้วก็ประสานงานกับพวกเราเนาะแล้วก็ ท่านลาเมศเนาะ ที่ประสานเนาะ